สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วครับกับผม KSERIES MAN นะครับจะได้จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผลงาน comeback มาเล่นซีรีส์นะครับของพัคชินฮเยนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามาฉายทางช่องทางของ Netflix นะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของช่อง JTBC ด้วยนะครับ กับซีรีส์แนว Action Sci-fi นะครับ ที่มีชื่อเรื่องว่า Sisyphus The Myth นะครับ หรือว่ารหัสลับข้ามเวลานั่นเองครับผม ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Sisyphus นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของฮันแทซุนนะครับที่รับบทโดยโจซึงอูนะครับเขานะครับเป็นวิศวกรอัจฉริยะนะครับ เป็นประธานบริษัทของ Quantum and Time นะครับ บริษัทเทคโนโลยีอันดับต้นๆของเกาหลีด้วยที่บอกเลยว่าโกอินเตอร์ระดับโลกนะครับ ที่เขานะครับได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดขณะเดินทางบนเครื่องบินนะครับ ที่มีบางอย่างนะครับเข้ามาชนนะครับ จนทำให้เครื่องเกือบตกนะครับ ซึ่งบางอย่างที่ว่าก็คือกระเป๋าเดินทางแล้วก็มีร่างมนุษย์อีกด้วยนะครับ ซึ่งร่างมนุษย์นั้นเองก็มีลักษณะที่คล้ายกับพี่ชายที่เสียไปของเขาอีกด้วยนะครับทำให้ เขาจึงเริ่มต้นจะสืบหาความจริงนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับ และร่างนั้นคือใครนะครับ ซึ่งขณะนั้นเองครับเขาก็ถูกตามล่านะครับ จากกองควบคุมนะครับ เป็นองค์กรปริศนานะครับ ที่คอยจะมาจับกุมตัวเขานะครับ แต่ว่าตัวเขาเองนะครับก็ได้ถูกช่วยไว้โดยคังซอแฮนะครับ ที่รับบทโดยพัคชินฮเยนะครับ หญิงสาวนะครับที่เดินทางมาจากอนาคตนะครับ ที่ล่มสลายไปแล้วนะครับ เพื่อช่วยเหลือเขาหลบหนีนะครับทำให้แทซุนและก็ซอแฮนะครับจะต้องคอยหลบหนีจากการจับกุมตัวของกองควบคุมนะครับ แล้วก็ไขปริศนานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของตัวแฮซุนกันแน่นะครับ และแน่นอนครับว่าซอแฮทำไมถึงได้ย้อนอดีตกลับมาช่วยเขานั่นเองนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ กับเรื่อง Sisyphus นะครับ The Myth นะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Sisyphus นะครับ ก็ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยโหผมตั้งหน้าตั้งตารอจริงๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับของตัวพัคชินฮเยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจากเรื่องล่าสุดที่เธอเล่นก็คือเรื่อง Memories of the Alhambra เนี่ยก็ทิ้งทวนมาพอสมควรนะครับ เพราะว่าเธอก็ไปเล่นสายภาพยนตร์มาพักหนึ่งนะครับ และเรื่องนี้คือเรื่องที่เธอ comeback กลับมาเล่นในบทบาทของคังซอแฮนะครับ ซึ่งก็เลยมีความคาดหวังพอสมควรอยู่แล้วว่าซีรีส์ที่น้องผักเล่นเนาะแล้วมาอ่านพล็อตคร่าวๆครับรู้สึกว่าเกี่ยวกับมีการเดินทางข้ามเวลาอีกแล้วนะฮะซึ่งเป็นพล็อตที่ผมก็ค่อนข้างจะชอบอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นอีกทีกันว่ามันจะงงหรือเปล่าหรือว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะฮะซึ่งก่อนที่จะเข้าพูดถึงเนื้อเรื่องนะครับก็ขอเกริ่นสักนิดนึงก่อนว่า Sisyphus คืออะไรนะครับจริงๆอะครับช่วงนี้เหมือนมันเป็นเทรนด์มั้งครับว่าซีรีส์เกาหลีส่วนใหญ่ชอบเอาชื่อของตัวละครในปกรณ์อังกฤษมาใช้ครับตั้งแต่เรื่องไครอสละที่เป็นชื่อเทพเจ้านะครับแต่ว่า Sisyphus นะครับเป็นกษัตริย์ของเมืองโครินธ์นั่นเองนะครับซึ่งผมขอเล่าย่อๆแล้วกันครับเพื่อที่จะขยายความว่าทำไมเขาถึงเอาชื่อของกษัตริย์คนนี้มาเป็น ชื่อของเรื่องนะฮะก็คือ Sisyphus ครับก็เป็นกษัตริย์ใช่ไหมครับแล้วแบบเมืองเขาอ่ะเกิดภัยแล้งขาดแคลนน้ำอย่างหนักนะครับซึ่งมันบังเอิญว่าช่วงนั้นน่ะซุสเองอ่ะมีไปแอบขโมยตัวธิดาของเทพเจ้าแห่งสายน้ำอย่างอโซปัสไปนะครับทำให้ตัว Sisyphus ครับไปเห็นแล้วก็ไปฟ้องเทพเจ้าแห่งสายน้ำฮะแล้วก็ให้เขาไปเอาลูกสาวมาคืนนะครับซึ่งข้อแลกเปลี่ยนก็คือว่าให้เทพเจ้าแห่งแม่น้ำหรือสายน้ำเนี่ยช่วยทำให้เมืองของเขากลับมามีน้ำใช้เหมือนเดิมอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับซึ่งพอซุสรู้ว่าตัว Sisyphus เป็นคนไปฟ้องปุ๊บทำให้เขาก็เลยแบบโกรธมากก็เลยส่งตัวธนาทอสนะครับหรือว่าเทพแห่งความตายไปเก็บดวงวิญญาณของเขานั่นเองนะครับซึ่งครั้งแรกนะครับที่ตัว Sisyphus สามารถเอาตัวรอดได้ก็คือใช้กลอุบายครับในการมาดักจับธนาทอสแทนนะครับซึ่งพอเขาจับธนาทอสได้ครับทำให้เขาหลีกหนีจากความตายครั้งแรกได้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเองครับเขาก็ไม่รอดอยู่ดีครับถูกลากไปสู่นรกนะฮะแต่ว่า ด้วยความฉลาดของเขาเองครับก็เลยสั่งให้คนที่บ้านแบบว่าห้ามทำพิธีศพห้ามเอาเหรียญต่างๆมาแปะบนหน้าเขาครับทำให้เขาตอนที่ลงไปนรกแล้วไม่สามารถข้ามแม่น้ำสติ๊กได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีเหรียญทองในการจ่ายค่าผ่านทางนะครับทำให้เดือดร้อนถึงเฮดิสนะครับทำให้เฮดิสก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นคุณกลับขึ้นมาใช้เวลา3วันทำพิธีศพให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็เนียนอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็แอบหลบหนีไปอีกนะครับก็เลยเป็นการรอดตายครั้งที่2นะครับแต่สุดท้ายนะครับก็พอรู้ถึงซุสถึงเทพแห่งโชคชะตาอะไรพวกนี้ครับก็ ทำให้ Sisyphus ก็ไม่สามารถรอดจากความตายไปได้นะครับทำให้ก็เลยถูกลงโทษในการที่ดันก้อนหินขึ้นไปสู่ภูเขาสูงๆครับในนรกทาทารัสนั่นเองนะครับซึ่งเราจะเห็นตั้งแต่ ฉากเปิดตัวแล้วที่มีคนพยายามเห็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆขึ้นไปนั่นแหละครับนั่นคือ Sisyphus นะฮะ ทำให้ ตัว Sisyphus เองนะครับก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นผู้ที่ ไม่เกรงกลัวต่อเทพเจ้านะครับเป็นผู้ที่หลีกหนีความตายได้ผู้ที่ท้าทายต่อโชคชะตานะครับทำให้ผมเลยเดาว่าการที่เขาเอา Sisyphus มาเป็นชื่อเรื่องก็คือจะเป็นแนวเรื่องที่เกี่ยวกับการต่อต้านโชคชะตาการหนีจากความตายนั่นเองก็เป็นน้ำจิ้มพอสมควรนะครับเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับก็สำหรับเนื้อเรื่องนะครับของตัว Sisyphus นะครับก็จะเล่าผ่านนะครับตัวฮันแทซุนนะครับที่รับบทโดยโจซึงอูนะครับซึ่งนักแสดงคนนี้นี่บอกเลยว่าเป็นรุ่นใหญ่ของวงการมากๆนะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดของเขาที่เป็นที่ติดตามหลายๆคนก็คือเรื่อง Stranger ภาค 1 และก็ภาค 2 นั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้เองนะครับเขาก็ได้รับบทมาเป็นวิศวกรอัจฉริยะนะครับที่เป็นเจ้าของบริษัทควอนตัมแห่งไทม์ด้วยนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่วิจัยเทคโนโลยีเกี่ยวกับเทคโนโลยีควอนตัมหรือว่าเรื่องกาลเวลานั่นเองนะครับซึ่ง character ของเขาถ้าแบบย่อๆเลยก็คือเป็นโทนี่สตาร์คนั่นเองนะฮะ <laughs> เข้าใจง่ายมากเลยครับก็เป็นแบบอัจฉริยะเป็นวิศวกรอัจฉริยะออกเพลย์บอยค่อนข้างขี้เล่นกวนๆนิดนึงทำนองนั้นเลยนะฮะซึ่งตัวเขาเองนะครับถึงแม้ว่าจะเพียบพร้อมไปด้วยความฉลาดและก็ ความร่ำรวยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองครับมีอดีตที่ฝังใจอยู่นะครับ จากการเสียพี่ชายที่เป็นพี่ชายที่เคารพรักของเขาไปนะครับ โดยที่ในเหตุการณ์นั้นเองครับเขาก็ได้แต่คิดว่าทำไมวันนั้นน่ะเขาถึงไม่ได้ทำอะไรบางอย่างกับพี่ชายครับแต่ปล่อยพี่ชายไปครับทำให้มันเลยเป็นอาการฝังใจจนถึงการที่เขาครับหลอนเห็นพี่ชายเป็นระยะระยะครับจะเห็นเป็นภาพหลอนของพี่ชายคอยคุยกับเขาตลอดเวลานั่นเองครับจึงทำให้เขาครับจำเป็นจะต้องกินยาอยู่เป็นระยะระยะนะครับเพื่อบรรเทาอาการทางจิตของเขานั่นเองนะครับทีนี้ครับเรื่องก็เลยเริ่มต้นขึ้นนะครับเมื่อวันหนึ่งครับที่ตัวฮันแทซุนนะครับก็ได้โดยสารบนเครื่องบินนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกเนื่องจากมีวัตถุบางอย่างเข้ามาชนที่ห้องกัปตันนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากมาสืบทราบภายหลังครับก็พบว่าสิ่งที่มาชนกับเครื่องบินครับเป็นกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งนะครับกับร่างของมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งที่พระเอกสังเกตเห็นก็คือว่ามันเป็นหน้าของพี่ชายของเขานะครับซึ่งตัวเองตอนแรกก็นึกว่าตัวเองหลอนนะครับแต่ว่าด้วยการสืบหาข้อมูลไปข้อมูลมาครับรวมถึงการที่ไปตามหากระเป๋าเดินทางใบนั้นทำให้เขารู้ว่ากระเป๋าเดินทางใบนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับพี่ชายเขาด้วยนะครับจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวแทซุนนะครับก็เริ่มมาสืบหาแล้วว่าจริงๆแล้วพี่ชายเขาตายหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นะครับแต่ว่าช่วงที่เขาเริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับกระเป๋าใบนั้นเองครับก็เลยมีการปรากฏตัวนะครับของกองควบคุมนะครับซึ่งมาในนามของ หน่วยตรวจสอบคนเข้าเมืองนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นองค์กรลับบางอย่างนะครับที่มาจับกุมตัวเขาไปนั่นเองนะครับแต่ว่าเขานะครับก็ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากหญิงสาวปริศนาที่มีชื่อว่าคังซอแฮนะครับที่รับบทโดยพัคชินฮเยนะครับ เธอนะครับเป็นหญิงสาวนะครับที่เดินทางมาจากอนาคตนะฮะซึ่งเป็นอนาคตในอีกหลายๆปีข้างหน้าที่บอกเลยว่าเป็นโลกที่ล่มสลายไปแล้วนะครับคนในยุคนั้นครับไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้นะครับเพราะว่าบรรยากาศเป็นพิษด้วยนะครับแล้วก็อาหารขาดแคลนด้วยนะครับซึ่งเธอก็ถูกส่งมานะครับเพื่อมาใช้ชีวิตใหม่นะฮะจากพ่อของเธอนะครับแต่ว่าจริงๆเธอมีวัตถุประสงค์ลับนะครับในการที่จะมาช่วยฮันแทซุนด้วยนะครับซึ่งสาเหตุยังไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่า คิดกันว่าน่าจะเป็นการที่มาปกป้องพระเอกเพื่อไปเปลี่ยนแปลงอนาคตนั่นเองนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวฮันแทซุนนะครับมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีข้ามเวลาตัวนี้ด้วยนะฮะซึ่งพอทั้งคู่ครับได้มาเจอกันแล้วก็พยายามช่วยกันหลบหนีนะครับตัวกองควบคุมที่พยายามจะจับตัวพวกเขานะครับและที่สำคัญก็คือว่า ทั้งคู่ครับจะต้องช่วยกันนะครับคอยสืบหาว่าจริงๆแล้วเนี่ย พี่ชายของพระเอกครับอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับแล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับและแน่นอนนะครับภารกิจหลักของซอแฮนะครับก็คือการที่มาช่วยชีวิตแทซุนไว้จากการถูกตามล่าและถูกฆ่านะครับการที่เธอมาช่วยพระเอกในครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่ออนาคตจริงๆหรือเปล่านะครับนั่นก็คือเนื้อเรื่องหลักๆนะครับของ Sisyphus นั่นเองนะครับก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับหลังจากได้ดูไปทั้งหมด4ตอนนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆของเรื่องนี้ก็คือพล็อตครับ จริงๆต้องบอกกันว่าพล็อตแนวประมาณนี้ครับไม่ได้ใหม่นะฮะเพราะว่าถ้าใครเคยดู Alice มาก่อนนะครับซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแปะลิงก์ให้ฮะ Alice เนี่ยจะเป็นหนึ่งในพล็อตที่มีความเกี่ยวข้องกับ Sisyphus โดยตรงเลยนะครับเพราะสุดท้ายมันคือการเล่น เกี่ยวกับไทม์ไลน์2ไทม์ไลน์คืออดีตกับอนาคตนะฮะแต่ว่าจุดที่เหมือนกันอันนึงก็คือว่ามันจะมีบริการบางอย่างก็คือการขนส่งคนจากอนาคตกลับมาสู่อดีต เพื่อที่จะมาแก้ไขความผิดพลาดที่เขาเคยก่อไว้นะฮะ point นี้เป็น point หลักๆของ Sisyphus เลยนะครับก็คือว่าถ้าคุณมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจะยอมจ่ายเท่าไหร่ในการที่จะมาแก้ไขอดีตนั่นเองนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่า ในเรื่องนี้ผมเดาว่าสุดท้ายไทม์ไลน์ของ 2 อันนะครับก็คืออดีตกับอนาคตครับมันไม่ได้โยงกันโดยตรงนะครับนั่นหมายความว่าการที่ย้อนอดีตกลับมาแก้ไขครับก็ไม่ได้ส่งผลต่ออนาคตที่เขาจากมานะครับแต่ว่ามันจะสร้างไทม์ไลน์แยกนั่นเองนะครับทำให้นะฮะในเรื่องของ Sisyphus เองนะครับก็จะมีการที่มีคนจากอนาคตครับย้อนจากอนาคตมาสู่อดีตนะครับโดยที่เขาจะใช้เครื่องจากอนาคตที่มีชื่อเครื่องว่า Uploader นะฮะส่วนฝั่งปัจจุบันเองครับจะมีเครื่องที่ชื่อว่า Downloader นะครับก็คือเหมือนกับอัปโหลดข้อมูลจากอนาคตครับส่งมาที่อดีตนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าใน Sisyphus เองครับมันจะมีโบรกเกอร์นะครับหรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนข้ามแดนหรือข้าม มิติเวลามานั่นเองครับที่คอยที่จะหลังจากที่มีคนถูกดาวน์โหลดมาปั๊บเนี่ยเขาก็จะคอยช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับแลกกับของที่ติดตามมาด้วยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าฟังเหมือนเทคโนโลยีนี้มันจะดีนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราความสำเร็จคือ 10% เองนะฮะหมายความว่ามา100คนนี่ผ่านแค่10อีก90คือตายนะฮะแล้วไม่นับว่าไอ้ 10% ที่รอดมาเนี่ยต้องมาเจอกับไอ้กองควบคุมอีกนะครับซึ่งไอ้กองควบคุมเนี่ยยังเป็นองค์กรปริศนาที่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่า มาจากอนาคตหรืออยู่อดีตนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือว่าหน้าที่ของพวกเขาคือคอยที่จะมาจับกุมคนที่เดินทางมาจากอนาคตนั่นเองนะครับซึ่งยังมีปริศนาหลายๆข้อที่ยังไม่ได้เฉลยนะครับว่าพวกนี้จริงๆวัตถุประสงค์คืออะไรนะฮะทำให้นะครับการที่โครงเรื่องหลักๆมีการเดินทางข้าม อนาคตมาถึงอดีตเนี่ยผมสนใจพอสมควรแล้วและที่สำคัญก็คือว่ามีการกล่าวถึงอนาคตด้วยว่าโลกที่นางเอกอยู่ครับมันเป็นโลกที่ล่มสลายไปแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าทุกคนก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอดนะครับแล้วก็เราจะเห็นชุดของนางเอกในชุดของทหารด้วยที่บอกเลยว่าเธอก็ได้รับการฝึกมาอย่างดีนะครับเพื่อเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้ายนะครับซึ่งการที่นางเอกได้เดินทางกลับมาครับก็แน่นอนครับวัตถุประสงค์แรกๆที่คุยกันก็น่าจะเป็นการที่ให้นางเอกมาใช้ชีวิตใหม่นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะที่ถูกดาวน์โหลดมาอยู่ที่อดีตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเพื่อที่จะมากลมกลืนกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันครับแล้วก็ใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะซึ่งบอกเลยว่าตอนแรกพ่อนางเอกคงตั้งใจแบบนั้นนะครับแต่ว่าคิดว่านางเอกเองก็มีวัตถุประสงค์ของตัวเองครับในการที่จะมาขอเปลี่ยนแปลงอดีตนั่นเองนะครับ ฟังพล็อตจริงๆเนี่ยคือมันดีมากๆเลยครับแล้วประกอบไปด้วยกับโอ้โหพระเอกเองก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆและเป็นคนที่คิดค้นตัว Uploader ตัวนี้ด้วยครับซึ่งพอการที่นางเอกย้อนจากอนาคตมาช่วยพระเอกในอดีตเนี่ยทำให้ผมก็ไปนึกถึงหนังเรื่อง Terminator นั่นเองนะครับที่มีคนส่งจากอนาคตเพื่อมาปกป้องพระเอกที่จะถูกฆ่าอะไรประมาณนี้ครับทำให้Sisyphus เนี่ยมันก็เลยได้อารมณ์ของเรื่อง Alice แล้วก็ผสมกับ Terminator นั่นเองนะครับ โอเค ส่วนเรื่องนักแสดงผมไม่ติดขัดนะ ผมรู้สึกว่า character ของตัวทั้งพระเอกที่แบบที่ผมได้ยินข่าวมาคือผมไม่เคยดูการแสดงของเขามาก่อนครับ แต่ว่าจากเดิมที่บอกว่าเขาอาจจะเล่นในบทมาดนิ่งเยอะๆครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะยิ้ม แล้วก็มี character ที่เป็นคาสโนวาเป็นแบบคนที่ขี้เล่นครับ ซึ่งหลายๆคนก็เท่าที่ผมไปอ่านรีวิวกันมาเนี่ยก็บอกว่าเขาแสดงดีมากๆนะครับ แต่ว่าส่วนตัวของผมอะผมโฟกัสน้องผักอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งน้องผักเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าฉีกแนวสุดๆนะฮะ เพราะว่าจากเดิมที่จะเล่นสายแบบเป็นนางเอกสวยๆใสๆน่าสงสารอะไรพวกนี้ครับ รอบนี้ฉีกบทบาทสุดๆนะครับ มาเล่นแบบ Action เต็มตัวนะครับ ซึ่งในส่วนของ Action เฉพาะของเธอนะขีดเส้นใต้กันครับว่าฉาก Action เฉพาะของพัคชินฮเยครับก็ในการยิงปืนหรือการต่อสู้เองต้องยอมรับเลยว่าเธอทำออกมาดีมากๆ แล้วก็ character ของเธอรอบนี้ในบทบาทของตัวซอแฮที่เป็นคนที่เงียบๆแล้วก็ค่อนข้างจะกวนๆนิดนึงก็เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ แต่หลังจากนี้ครับ <laughs> หมดข้อดีนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง ข้ออีหยังวะของเรื่องนี้นะฮะก็ต้องยอมรับเลยว่า ด้วยความมันเป็นซีรีส์ของ Netflix นะครับ แล้วยิ่งการันตีด้วยการที่แบบโหทุ่มทุนมหาศาล เพราะเป็นซีรีส์ครบรอบ 10 ปีของ JTBC แต่ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะฉาก Action กับ CG บางอย่าง ซึ่งเอาผมเทียบง่ายๆ ผมเทียบกับอลิสผมรู้สึกว่า CG ของอลิสบางจุดยังดีกว่าอีกนะฮะ แถมฉาก Action หลายๆ อย่างมันไม่ make sense ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆ คนถ้าได้ดูแล้วเนี่ย หรือยังไม่ได้ดูนะครับ คุณลองไปดูครับ คุณจะรู้สึกอีหยังวะเหมือนผมครับทำให้หลาย ๆ อย่างครับ มันเลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่ามาบทดีพล็อตดีจริง ๆ นักแสดงนี่ผมไม่ติดนะ แต่ว่าพอมันมาใส่ฉาก Action ใส่ CG เข้าไป มันทำให้หลาย ๆ อย่างมันดูไม่ make sense นะครับ ไม่ว่าจะแบบฉากเวลาเห็น CG แบบลอยแบบลอย ลอยชัดมากนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยต้องยอมรับก่อนครับว่าซีรีส์เกาหลีในช่วงหลัง ๆ ครับ คือเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อย ๆ จนแบบ CG มันโอเคมันลอยบางส่วนแหละ แต่ว่ามันค่อนข้างจะดีมาก ๆ แล้วครับ แต่ว่าเรื่องนี้เหมือนกับกลับไปสู่จุดเริ่มต้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ และที่สำคัญก็คือมันจะมีความไม่ make sense หลาย ๆ อย่างในการที่แบบว่าเวลาฉากไล่ล่าแล้วแบบมีการยิงกันเกิดขึ้นแล้วแบบทำไมยิงไม่โดนครับ โทษที นี่มันยุค 2021 แล้วครับ โทษที มันพล็อตนี้มันควรจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะหลาย ๆ เรื่องครับเขาก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยง หรือว่าเขาก็มีมุกอย่างอื่นมาทดแทนแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ยังยืนยันว่าจะใช้มุกนี้กันนะครับ แล้วก็จะมีความฉลาดของพระเอกบางเรื่องที่มันก็จะดูแบบมันก็ดูฉลาดดีนะ แต่มันก็ดูเวอร์ไปสักหน่อยนะฮะทำให้ก็ ต้องยอมรับครับว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้า เราพยายามดูแบบเปิดใจกว้างๆหลับตาสักข้างหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นเรื่องนึงที่สนุกนะฮะแต่ว่าก็พยายาม ข้ามฉาก Action หรือว่าฉาก CG บางอย่างไปแล้วกันนะครับ แล้วเรามาดูที่พล็อตกันนะฮะซึ่งต้องยอมรับเลยว่า <laughs> ส่วนตัวของผมเองอะถ้าไม่ติด <laughs> ว่าเป็นซีรีส์ของพัคชินเฮนะผมว่าผมเทแน่นอนจริงๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นแค่การรีวิวของผมในช่วง4ตอนแรกเท่านั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่า ซีรีส์ของ Netflix เองครับได้พิสูจน์เรามาแล้วครับว่าบางทีมันไปสนุกกลางเรื่องหรือสนุกท้ายเรื่องก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะผมก็จะอดทนดูให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็จะพยายามเปิดกว้างในเรื่องของพล็อตนะครับเพราะจริงๆก็อย่างที่ผมแจ้งไปครับผมชอบพล็อต Sci-fi นี้มากนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะออกทะเลได้ถึงขนาดไหนเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้ว ความลับต่างๆเนี่ยมันจะเฉลยออกมายังไงนะฮะเพราะฉะนั้นผมรับประกันเลยว่าเรื่องนี้ผมจะดูจนจบนะฮะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวอาจจะทำพูดคุยหลังดูจบอีกสักทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ซีรีส์เรื่อง Sisyphus นะครับจริงๆก็ไม่ได้อยากจะแบบไป discredit อะไรเขาขนาดนั้นนะครับจริงๆมันอาจจะสนุกสำหรับบางคนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่ามันมีความตะขิดตะขวงใจพอสมควรนะครับแต่ว่าพล็อตเรื่องหรือว่าธีมเรื่องต่างๆหรือว่าการแสดงของนักแสดงต้องยอมรับเลยว่าออกมาดีมากๆเลยนะครับซึ่งต้องขอให้ทุกคนลองดูกันก่อนครับเปิดใจดูกันนิดนึงนะฮะแต่ถ้ายังไงถ้ามีใครบ่นยังไงก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างก็ได้นะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับแต่ว่าก็อยากจะช่วยกันอดทนดูไปสักพักหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันน่าจะดีตอนกลางๆเรื่องแน่นอนนะครับ <laughs> ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Sisyphus นะครับ The Myth นะฮะรหัสลับข้ามเวลานั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Sisyphus นะครับ The Myth นั่นเองนะครับก็เรื่องนี้ปัจจุบันก็ฉายอยู่ช่องทางของ Netflix ก็ติดตามรับชมกันได้นะครับทุกวันพุธและวันพฤหัสนั่นเองนะครับก็ยังไงถ้าใครชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย